ขนาดเลยโอ้ oh. <laughs> ดีเจ้าจะประกาศหอมหอมสวีเดนเจ้าวันนี้จะพาพี่น้องเดินปา่าแหมแล้วเจ้าในภาษากรเมืองบรรเฮาเหมือนเดิมตามคำเรียกร้องนะเจ้าแสงงดงามตามไหลเขาเขาเจ้ากระหันเห็ดเหลืองอืมนี่เลยเจ้าเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองอันนี้ในป่าเดิมติลูกบาวคุณลุโบงัดเห็ดออกจากหิน ปีติแล้วนะเจะเก็บงัดหินออกจากโอ้หึม,มีหลายดอกอยู่มีหลายดอกอยู่จะเอามือติมาได้ใส่ถุงมือแข็งเนาะก็ะบอกแล้วไงจะมีออย่างฉลาดเหนือมนุษย์อืม ของกินอยู่ที่ไหนก็เสาะหาได้เจ้าได้ยินเสียงมาเหรถ้าจะเป็นคนจูงมาหาเห็ดก็ามาหาเห็ดหรือไมโอโอ่โอ้และน้อคนเมืองเอ้ยอ้างามพรวดพรวดเฮ้ ุ้นกบงามเนะอะดูนี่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 อดอกก็จะเว้าจะแหวงไปหน่อยไม่เป็นไรข้างามอุ้ยข่าย้าวข่าย้าวชื้อ้าปืนมินิพอเลยี่น้ององามขนาดเลยโอ้เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ทําพันต่อจะอยู่ไปถึงปีหน้าจะได้มาเก็บลูกหลานของเปิ่นปีหน้าเนาะโอ้งามงามงามเฮ้ยหัวรุดเลยยุ่งเลย <c oughs> มันแบบเปิง เวลามากไหมมันหล่นดังนะตกใหญเฮ้ยตกใจขนาดเลยหลอกหลอกตัวเกาหลอกเจ้าของไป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 โอ้โหงามขนาดเลย งามงามงามงำโอู้หสเต็นศพพอกัอนเนาะได้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้โอ้ มาป่าเห็ดที่สวยงามของเฮาแหมแล้วเจ้านี่หันก็หันก็ได้เลยได้เลยเตะนี่กิ้งลงภูเขาเลยอ่ะเขาก็กิ้งตัวไอ แต่ก่อนที่จะตามไปตัดขาก่อนเจ้ากำเดียวจะมาทวงถามอดสองดอกหันเอาไปไหว้ที่ไหนเจ้าได้ยินเสียงรถล,ลา้าวิ่งกันควักควาบนภูเขาเหล่านี้เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันยุดงานของเขาแล้วเจ้าฝนตกปอยๆไ่ว่าข้าเจ้าการะหันปูนปะไปเดินกันเดินออกกำลังกายสักสองสามนาทีกับปิ๊กบ้านเนาะ กําเดียวจะไปพอคุเดมโบตื่นมาแล้วก็จะไปทํางานตอนค่ําคุเรมโบเข้างานกะเมื่อคืนเจ้าบบบเดียวนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเอากระหันดอกง,งามๆอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นกะเท่าแล้วเท่าเร็วเท้าเรวอา,เอาไว้นี่ละอันนี้มันเปลี่นปลาใกล้บ้านเจ้าบบเอา แด่ว่าเฮามีจุดหมายแล้วไปไปไป,ไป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 ตัวไปโอ,โอ้ยฝนกระตกเห็ดกระงามเจ้ามาเอากับเาได้ฮ่ากำเดียวพวกนางห้องให้ใครอยากไปบ้านตุอยแม่อ่ะหันกับมีไปจะได้บนันนี้บัดนี้เขาจะไปจะไดอื้หย ปีกกระปุกลูกก็ยังใจตีปัดน้ำฝนอยู่เนอะเอเอาแล้วเอาแล้วจะปาดตีนจะได้ดะลองเ้ยงามจะอีขนาดเลยโอ้เ <laughs> ปิดงามขนาดงามขนาด หินก็มีสมจื้อกับสเตนเจ้าสเตนมันก็คืออยู่กับบางหินนะคะเงาะจุก,กุจุก,กุเจ้าตอนนี้มีดอันนี้บาไหวแล้วเจ้าอันน้อยบาไหวแล้วเอาพี่เขียวมาจวยละเพราะว่าเฮ็ดเฮาดอกใหญ่ฮามันนี่เลยนี่เจ้าสรุปแล้ว เขียวนี่ดีที่สุดดอก้โ,โดอกนี้โหเป็นดีต้มตึงดอกเนาะ ใจขนาดอะงดงามในสามโลกฝนตกนี่มันตึงทำความสะอาดไงหัวเลี่ยมน้ำฝนยดใส ก็พาเอาตีมันสะอาดตีมันมีนอนนะเจ้าตัดแยกดอกแยกดอกออย่างก็พากางไว้เจ้าแล้วกักกุลิมโบจะเอาแบบว่าสดๆพ่องไงเข้าในตู้แจ่แกชอบการทัดนี่แหละไอ้พึ่งวากูไหลายยางไหลายแนว ก็ม่วนเจ้ามีความสุขขอบคุณที่คือความสนใจเจ้าอืขอบคุณนักนักบ่ว่าจะา่าบ่าว่าจะหย่าหยั่งก็คือแหงอกแหงใจเจ้าอืมนี่กเออค่ะก็จะรวมรวมน้อยฝนตกม้าเขาก็เลือกเอา โอนี่กระพุ้มใจเจ้าได้ขาแล้วกะได้ดอกไปปลูกอ๋อลืมดอกนี้สักหน่อยเตะปาดออกสักหน่อยเจ้าหั่นขาวๆโอ้โหปึงปึงจับนักมันกระจ้ำเนาะ โอ้ยพอเตอร์พอเตอร์พอเตอร์เจ้าพี่น้องเอ้ยอย่างมางามปลาล่ำปลาเหลือจะอี้เจ้ากับปลาข้างๆบ้านเนอะฟินขนาดฟ,นนาดฟินขนาดเจ้านี่เลยโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย แทบจะ่าหายใจไปน้องเปิ้งใจขนาดเป็นคลิปติดเปิ้งใจขนาดถึงจะมาได้เก็บแหมแล้วในปีหกสีนี่ข้าเจ้ายอมอ้ยแอบมีแอบมีหนอน เอ็มิด้วงใบใจนอนเจ้าด้วงเป็นยังโวยงดงามงดงามไอต้ตืดมาสองเตืดละไอ้ตืดละเนอร์อีน่ะทำมัดสมัสไอ้หื้อกินเก็บ เข้าตู้ตยเย็นไว้เหรอพราะมันเป็นกะทิคนเก็บเห็ดไปอยู่ที่ไหนกันถึงบ่มาคนที่เก็บเห็ดไปอยู่ไหนกันจ้า ตัดขาก็ต้องมีสมาธิด้วยนะหนจะอู้ทักทายไหนต้องอูเพอว่านั่งเฉยๆบ่ได้เดี๋ยวซัป์ปลามาขยุ่มหลังอืมไหนจะพอว่าเฮ็ดมันจะตกจอไปก่อไหนจะพอว่ามันจะเข้าลึกกอมีดจะบาดมือกอต้องใช้สมาธิสูง โอ้ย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 ฮื่มกึดว่าขาเสียท,ทีแท้คนทำเฮ็ดนี่ใส่เสียตัดตัดบอกพอตามาตาเลือ้อยคงหวังจิกสายตาค,มค้มปุ๊บ หายอกตัดออกหนังปลา่ำปลาเหลือหามาเสียดายเตะอีกอืมฮะปีหน้าฉันจะมาเอาหลุมนี้เจ้าเจ้าฝนมาแล้วเน้อปี่น้องเน้อเจ้าพกักการหอมกันเลยว่าจะมาแนะนํามีดนะวันนี้อาจจะมีดจะ คมบอกคมจะได้กระขอสุมาเจ้าเพราะว่ามันใจงานนักเจ้านี่คืองานโมดิฟายทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นมีดพกเจ้าติพาการหอมบอกว่ามันบเหมาะสําหรับการปาดเท็ดแต่ว่าเขากระเจ้ได้อยู่พกพาไปไหนได้เนาะอันนี้สาหรับการเดินป่าแล้วกระตุกป่าเจ้าตุกป่าเดินป่ามีดอันนี้นะสาหรับอันนี้กับโมดิฟายเอาเจ้าซื้อแปลงมาแล้วก็มามัดติด มีดเจ้ามันกระเจ้ได้ฮะเอาเท่าที่ใช้ได้นะคะอันเนี้ยมันป็่นอันเดิมทีตีซื้อมาจากเมืองไทยสามสี่นี่คุรันโบซื้อมาเจ้าฮ่าเจ้ามีความสุกเจ้าพี่น้องจะได้บกกลายก,กันเนาะขอบคุณตีติดตามมาเก็บเพจมากินบรรยากาศฟินฟิน้วยกันเนอเจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดขอสุมาขออาภัยเนอเจ้าหาแต่ลกพวกห้าขมขันคำขันจะได้คลายเครียดกันเจ้า ขอขอบคุณพลังเหนือทุกๆท่านติติดตามเข้ามาใหม่แล้วก็เกาตุยทุกๆภาคทุกๆท่านเลยบอกว่าจะอยู่เมืองไทยฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะอยู่ต่างเมืองนอกเมืองนาจะฝากช่องน้อยเอาไว้พอพอได้ลายเขียดเนอร์ขายเงาเจ้าหาแบ่งปันบรรยากาศและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนตีประเทศสวีเดนมาฝากทุกๆท่านเจ้า สำหรับท่านที่ชอบวิถีชีวิตแบบนี้เจ้าค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านเจ้าขอหงมีสุขภาพแข็งแรงเจ้าปลอดโรคปลอดภัยเนอร์เจ้าเอาไว้ปะกันในคลิปต่อไปเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนักๆเจ้าสวัสดีเจ้า